สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วม เอ่อ นมัสการนะคะ หลวง ตาด้วยกันนู่นหลวงตาเดินมาด้านนู้นแล้วนะคะ มาด้านนู้นแล้วค่ะ นี่นะคะ หลวงตามาแล้วนะคะ ก็นี่มา พี่น้องนะคะ ผ้าถุงไม่เหยียบนะคะ ไม่เหยียบผ้าถุง ผ้าถุงก็ไม่เหยียบนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะหลวงตา นี่นะคะ ก็ จากการสอบถามทางนะคะ ที่คลิปเมื่อกี้ หนูก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ก็งงๆนะคะ จะกลับบ้านถูกหรือเปล่า <laughs> บอกว่าอีกไม่ไกลนะคะ จะถึงวัดหลวงปู่สวง อ่า วัดหลวงปู่สวงที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่นะคะ สุรินทร์ศรีเกษนะคะ ก็ ตำบลตาตูมสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่เลย ตัวน้อยๆก็มานะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องของเรา นะคะ พี่น้องของเรา ที่มาร่วม นมัสการนะคะ หลวงตานะคะ ก็จะมีทีมงานกู้ภัยนะคะ สว่างนะคะ แล้วก็นี่ มาอำนวยความสะดวกนะคะ มีรถไว้ขนน้ำด้วยนะคะ น้ำที่พี่น้อง เอ่อ ได้ ถวายเป็นทานนะคะ ถวายหลวงตานะคะ หลวงตาท่านก็จะ เป็นทานต่อที่ โรงเรียนวัดนะคะ เดี๋ยว ค่ะ อันนี้ทีมงานนะคะ กู้ภัยนะคะ พี่กู้ภัยเปิดทางให้เราก่อนนะคะ ก็เส้นทางนะคะ ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยมานะคะ เส้นทางไม่เคยมาเลย นี่นะคะ กู้ภัยมีแต่คนน่ารักน่ารักเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อน นี่นะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ คือมีแต่ผู้สาวแถเนาะ กู้ภัยเนาะ มีแต่คนตาหักตาหักพี่น้อง
ไปกันหมดเลยยืนซื้อแมสอยู่คน
อ่านว่าอะไร ซาเซียกงใช่ไหม อ่านถูกเนาะ <laughs> โอ้ กู้ภัยที่นี่มีแต่คนน่ารักน่ารักเลยเนาะเนี่ย สุดยอดเลย โอ้ อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
อายุห้าค่ะ
สิบห้า สิบเจ็ดเนาะ โอ้ มีแต่ผู้สาวเลยกับผู้บ่าวน้อยๆเลยนี่ นี่นะคะ โอ้ <laughs> น้องๆกู้ภัยหิวน้ำนะคะ หิวน้ำกินน้ำก่อนนะพี่น้อง นี่นะคะ หลวงตาท่านธุดงค์มาแล้วนะคะ ด้านนู้นนะคะ นี่นะ เป็นน้องๆกู้ภัย มีแต่คนน่ารักน่ารักเลย นี่ค่ะ หลวงปู่จาริกธุดงค์เร็วมากนะคะ มาถึงนี่แล้ว ค่ะ ก็นี่นะคะ ขยับรถนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตามทางไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหลวงตาท่านจาริกธุดงค์เร็วมากนะคะ ขับรถแป๊บเดียวนะคะ ได้ขยับรถอีกแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงที่พักนะคะ แล้ว ดูระยะทางนะคะพี่น้อง ไกลมากนะคะ ระยะทางนี่ไกลมาก ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ ที่ท่านจาริกธุดงค์แต่ละวันนะคะ สองวันนี้ข้ามจังหวัดได้เลยนะคะ อันนี้ถึงบ้านสันเหรอคะ ในหลักกิโลบอกบ้านสันอีกหกโลหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปหาที่ร่มๆนะคะ จอดก่อน พี่กู้ภัยไปนู่นแล้ว พี่น้องดูทางนะคะเนี่ย ทางลงเขานะคะ แล้วก็ขึ้นเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เป็นทางเลี่ยงเมืองนะคะ เส้นนี้ไม่ได้เข้าไปในเมืองนะคะ เป็นทางเส้นเลี่ยงเมือง ระยะทางไกลมากนะคะ นี่นะคะ มีแต่ป่าเลยนะคะ เข้ามามีแต่ป่าเต็มเลย จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ที่วันนี้หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ผ่านนะคะ นี่เลย ดูทางค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ย นู่นน่ะ เป็นทางโล่งมากเปลี่ยวมากนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่ไม่ไหวนะคะ ถ้ากลับทางนี้แน่นอนนะคะ ทางลึกมากเลย เข้ามาไม่มี มีบ้านคนแค่จุดที่เมื่อกี้จุดเดียว หลังจากนั้นไม่มีบ้านคนเลยนะคะ จะมีแต่ป่าเลยนะคะนี่ คลองน้ำ อันนี้ไม่รู้ถึงบ้านอะไรแล้ว อู้น้ำตกค่ะพี่น้อง นู่นอยู่ข้างในมองไม่เจอเลย ถึงว่าเสียงน้ำไหล น้ำตก น้ำตกค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เห็นเนาะ กิ่งไม้บังหมดเลย ค่ะ หลวงตาเพิ่ง เอ่อ จาริกธุดงค์มาถึงเนินตรงนู้นนะคะ ก็นี่เลยทางที่ท่านจาริกธุดงค์วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ช่องตั้มดัมซิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยมาไว้ณโอกาสนี้สำหรับ